สวัสดีค่ะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถสวยไมล์น้อยเพียง หกพัน กิโลเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ Spec Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาปีสองนะคะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะของ Isuzu คันนี้นะคะโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นสี two-tone นะคะไฟคู่หน้านะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะไฟไม่เหลืองนะคะไฟยังอยู่ในสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงแก้มแบบนี้นะคะคันนี้จะเป็นตัว Spec Cab นะคะมือเปิดประตูจะเป็นสีดำนะคะแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของ Isuzu คันนี้นะคะสวยๆใสๆเลยนะคะไฟคู่หลังนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ สำหรับภายในของ Isuzu คันนี้นะคะกระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power นะคะเลขไมล์เพียง หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์ speed นะคะแบบนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะนั่งสบายไม่ร้อนนะคะเป็นเบาะผ้าทรงสไตล์สปอร์ตนะคะเหมาะกับสรีระของคนไทยเลยนะคะส่วนเบาะแคปนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงนะคะเป็นน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดนะคะห้องเครื่องนะคะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะรับประกันเลยนะคะรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ แผ่นเพจนะคะหมุดยังเป็นหมุดดำสวยเนียนใสปกติเลยนะคะทุกอย่างนะคะในสภาพของห้องเครื่องนะคะโดยรวมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max Spec Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S เกียร์ธรรมดาปี สองพัน คันนี้นะคะรถสวยไมล์น้อยเพียงแค่ หกพัน กิโลเท่านั้นนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ คันนี้ผ่านการตรวจสภาพให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ